มื้อนี้ก็มาตามแนวทางรัฐบาลไทย เลขฝันต่องวดของพ่อรีเนาะ พ่อรีมักฝันต่องวดจะแม่นเด้นะครับ ในงวดก่อนเพิ่นก็ฝันเห็นงูเนาะ สองหัว
ครับ
พ่อรีก็ตี 258 แล้วก็มาฝันเห็นปิง
แล้วมาฝันเห็นปิง
เขาก็บ่ได้ตี 78
บ่ได้ตีว่าหม่องจับปิง มันคันว่าจับแต่เก่ามันเป็น 7 อยู่
เออ นะ
ได้ดึงออกไง 78 อยู่
เรียกกราบขาเนาะพ่อเนาะ
ครับ มาฝันมาย้ำบัดนี้มันเป็น 7 7 พากันตีเอาแต่อันนั้นหลาย
58
เออ มันเลยบ่
เอาพี่น้อง เอาไหมพี่น้องเนาะ พ่อรีฝันแรกตัวนี้จะแม่นอยู่นะครับ หรือเพิ่นฝันดีๆ จั่งใดเขาก็จะมาลงใหม่ วันนี้ก็มาถ่ายสองช่องนะครับ วันนี้มีแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ กับหมอรวยช่วยได้นะครับ แต่ก็ฝากหมอรวยปันโชคไว้นำเด้อนะครับ สำหรับผู้ใดติดตามเลขรายวันพ่อรีเนาะ ก็จะได้บ่พลาดนะครับ สำหรับเลขฮานอยนะครับ หรือเลขตำลาวนะครับ ก็ฝากสองช่องแล้วพี่น้องนะครับ หมอรวยปันโชค แล้วก็แม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ แม่ตุ้ยเราก็สิถ่ายพ่อรี ถ่ายฝันในคนครอบครัวแล้วก็พี่น้อง รอนี้ละนะครับ ผู้ใดฝันแม่นๆ เพิ่นจะมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งสู่ผู้สู่คนเนาะ งวดนี้ถอดรหัสให้เราบ่พ่อ ถอดรหัส
เฮ็ดมาเรียบร้อยเลยครับ
ถอดรหัสพ่อรีก็ให้ 37 เนาะ
ครับ
737 บ่
937 ครับ
937 737 เนาะ ก็เสียดายเนาะพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าจับคู่บ่ได้นะครับ ที่จริงเพิ่นก็มีในสูตรอยู่ว่ามันหลายตัว ญาติพี่น้องหลายตัวก็เลยเอา เพิ่นว่าเอาซ้ำนี่ไปก่อนว่า ให้แม่นเอา 36 ใส่ให้ก็แม่นถือเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ในสูตรมีเองเนาะพ่อ
มีครับ มี
พ่อรีก็คัดคือว่าล่ะนะครับ บางทีมันก็ต้องคัดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือเฮาสิเฮ็ดพยายามบ่ให้มันหลายตัวนะครับ งวดนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วสำหรับเลขถอดรหัส เสียงกระซิบมีบ่ล่ะพ่องวดนี้
เสียงกระซิบมีแล้วครับ
มีคือเก่าเนาะ
ว่าเฮ็ดหยังอยู่เด้อว่ามันสิจำบ่ได้
เด้อ
แม่นฝันก็จำบ่ได้ดอกเด้อว่า คือว่า
ฝันแรกก็ฝันแล้ว
ฝันแรกก็ฝันเสียงกระซิบก็ได้ยิน
เอ้า เอาฝันแรกก่อนพ่อ
ฝันแรกนี่ ฝันแรกฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดคือแม่นได้ยินคนว่าเว้าเรื่องเก็บเห็ดเข้าหูก็บ่ฮู้จักดอกว่า บัดนั้นว่าไปเก็บเห็ดเข้าไปป่า เอาป่าเห็ดคือมีแต่ป่า คือมีแต่ต้นบักฮุ่งแท้ซั่นนี่ คือแม่นป่าเห็ดบ่ คือแม่นสวนเขาซั่นนี่ เข้าไปป่าเห็ด เห็นแต่บักฮุ่งสุกหล่นเต็มอยู่ บัดเหลียวไปเบิ่งบักฮุ่งสุกคักๆ บัดแม่นอีปู ปูสองตัว คุมกินบักฮุ่งสุก คุมกินบักฮุ่งสุกอยู่ เอ้า ปูหยังมาอยู่เทิงโคก คือบ่อยู่ในน้ำ คือมาหากินบักฮุ่งจังซี่เด้ บัดบ่ทันได้โดนมันเห็นคน มันก็สิตื่นเนี่ย พากันแล่นเข้าไปฮู ฮูก็บ่ ปูก็บ่แม่นตัวน้อยเด้ ฮูก็บักรุ่นอัน ไอ้ถัง 200 ลิตรพุ้นละ
เออ
มันก็สิรุ่นนั้นเขาอันขุดหลุมมัน ไอ้ฝังเสาเฮียนแหม นั่นล่ะ มันแล่นเข้าไปหลุม มันโตมันพอดีเด้ โตบ่น้อย โตบักใหญ่พุ้นเด้ ว่าแม่นอันปูอิหยังมาอยู่เทิงโคก คือปูโคกมันตั้งตัวใหญ่แบบนี้ นี่ล่ะ ไอ้ที่ฝัน
พอลี่ตีว่าไงล่ะ
กะตีได้ก็สิเป็น 280 นี่ละ เอาตีตามจำนวนตามที่ภาพเขามองเห็น
เอาตีง่ายเลยเนาะพ่อเนาะ
ปูสองตัวเนาะ
ปูก็ 18
เออ ตีใส่ฮูนำ
สองตัวกับฮูนำเนาะ
ครับ
แต่ว่าทำนายฝันเนี่ยเขาสิว่า ปูเนี่ยเขาสิตี 6446 เด้ แม่นบ่
6446 ติ
เออ ให้ตามหนังสือทำนายฝันเนาะ
อ๋อ
พอลี่ก็เลย เอาลงบ่
เอาลง ลง ลง 6446 เอาลงให้นำอยู่
เออ นะครับ 6446 เนาะ
ครับ
เพราะว่าทำนายฝันเนี่ย มันตีว่าเป็นตัวอื่นเลยนะ ตีเป็น 6446 เลย
โอ้
ถ้าพี่น้องเพิ่นมักนำหวา ก็เลยเป็นบนเป็นล่างก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
โอ้ บางงวดฝันบางหนึ่งนี่ ฝันมาย้ำ คิดว่ามันสิมาย้ำอันตัวนั่นแหละนี่
285
แม่น
แม่นแท้ อีปิง 78
บัดใดบัดเจ้าของในสวนจับเข้าไป อยู่ จับแล้วก็ดึงอีปิงออก ไปตีหา บ่ตีจับเป็นเจ็ด แต่ก่อนนี่ฝันเรื่องไอ้เกี่ยวกับไอ้จับไก่เนาะ ก็ว่า 79 อยู่
เออ ส่วนใหญ่คนที่บ่ค่อยตี 78 เด้ เพราะสิบ่ได้ตีซอยพอลี่
เด้
ส่วนใหญ่คนที่ตี 85 58 28 ส่วนใหญ่นะ ตามที่สัมภาษณ์มาดูๆ นะ เพราะว่างวดนี้มาพลาดตรงว่าเขาบ่ได้คิดว่านี่ไปจับเจ็ดนี่แหล้วนะครับ เอาสู่ไม้พี่น้องฝันแรกพอลี่
ก็
ส่วนใหญ่ก็จะแม่นอยู่
ฝันไปในแนวทางที่หม่องมันสิออกอยู่
ครับ ไปฝันแปลกๆ ฝันดีๆ แล้วมาค่อยเพิ่มเติมกันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็มาเอาเลขถอดรหัส เสียงกระซิบฝันแรกไปก่อน
ครับ
เอาพอลี่โชว์เนี่ยของพอลี่
เอาครับ มื้อนี้ เบิ่งอันเร็วกว่าหมู่จักหน่อย มันจังแม่นเลขถอดรหัส
นะครับ ถอดรหัสนี่ก็ต้องให้ด่วน
เลขสูตรของเพิ่นเอาออกยามใดก็ได้ เพราะว่าของเพิ่นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพิ่นจนเพิ่นได้ตั้งเป็นสูตรได้
ครับผม
อันนี้บ่ทันได้เก่งถึงขั้นนั้นเลขสูตร
เอาบาดนี้นะครับ เดี๋ยวหมอรวยโชว์ของหมอรวยตัดให้เด้อนะครับ ก็เป็นตัวนี้เด้อนะครับ ของพอลี่ให้มาคือถอดรหัส 191 921 14 นะครับ เสียงกระซิบ 714 ฝันแรก 28064 นะครับ ฝันเห็นอีปูสองตัวพี่น้องกินบักหุ่งสุก แล่นเข้าฮูบักใหญ่ท่อถัง 200 ลิตรนะครับ ทำนายฝันเนี่ยเขาว่าปู 6446 เด้อนะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักเด้อนะครับ ตามนี้เนาะ เป็นของพอลี่นะครับ ยกชุดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เทิงถอดรหัส เทิงกระซิบ เทิงฝันแรกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นฝันดีๆ ฝันใหม่ เปลี่ยนแปลงจังใดจังสิลงให้เบิ่งนะพ่อ
ครับ ครับ
นี่แหละครับ แม่ตุ้ยสวยบ่แม่ตุ้ย
ถอดรหัสพอลี่เป็นจังซี่ล่ะ มาก่อนหมู่ปั๊บโลด บ่คือจังเลขกันสูตรเพิ่น
ฝันดีบ่ขึ้น หรือแม่บ้านควรไว้นอน
ฝันดีบ่
บ่ทันฝันอยู่
เออ
ฝันบัดใดฝันเห็นแต่เฮือนคน เฮือนคนมันก็แม่นอยู่ดอก แต่ว่า
เออ
ว่ามันนั่น
มันออก
ลาวสตาร์ก็เลยบ่ได้สนใจ
ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องฟังเนาะ
ฝันว่าไปซื้อของ ซื้อผักชีลาว ไปเบิ่งบ้านเลขที่ 136 มันออกลาวสตาร์ก็เลยคิดว่า
เจ้าของบ้านเขาก็
เลขใหญ่
เขาก็หัวขวัญเอาเลขมันออกแล้วตัว มันแม่นเลขตัวนี้ ผู้เจ้าของบ้านก็ว่าอยู่
ครับ
ว่ามันออกแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้สนใจ
บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ฝันแม่นอยู่ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวก็
เกี่ยวลำใหม่พี่น้อง
เก่าคือเก่านั่นน่ะ ฝันเกี่ยวกับเฮือนคน บ่ได้ตียาก ฝันง่ายๆเนาะ ฝันเกี่ยวกับเฮือนคนนะ
ครับผม เดี๋ยวเราก็รอพอลี่ฝันใหม่ ไอ้ว่าฝันใหม่ก็คือตัวนี้เนาะ
คันว่าฝันใหม่คือตัวนี้
เดี๋ยวสิมาย้ำอีกก็บ่รู้นะครับ หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็ตามให้นะครับด่วนๆ สำหรับแนวทางของพอลี่ เลขถอดรหัสเสียงกระซิบ ฝันแรกนะครับ ลองตีใส่กันผู้ใดตีเลขเก่งเนาะ ฝันเห็นปูสองตัวนะครับ กินบักหุ่งสุกอยู่นะครับ เห็นพอลี่ก็เลยตื่นเลยแล่นเข้าฮู
แต่ว่าใจนี่ คือมันสิเกี่ยวกับบักหุ่งกับอีปูนี่ซั่นเด้
ให้มะละกอก็สิกอกับเก้าเสร็จแล้ว ให้ตีผมตี
โอ้ย บักหุ่งมันเป็นห้าเด้
ตีไป
แล้วมะละกอนะ
อีสานเฮาบักหุ่งเด้
หุ่งว่ะ หุ่งห้าว่ะ
เออ
หอหีบเป็นห้าเป็นหก
แต่ว่าตัวเก้าจะว่าสัตว์หาสอง
58 นี่ว่าติ
<laughs>
เออ
เรียนนำเด็กคุยเมื่อวานก็ หาเก้าไหม
ใจยังคิดอยู่อันสิ่งของอยู่เด้
เอาพี่น้องสัตว์นะก็สรุปเด้อนะครับว่า วันนี้พอลี่นะครับ มีเลขถอดรหัสนะครับ 191 921 14 นะครับ เสียงกระซิบ 714 280 แล้วก็ 64 เด้อนะครับ เป็นเลขพอลี่เนาะนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ เสียงกระซิบต้องฝันแรกแหละ แต่เก่าเพิ่นก็โดนฝันแม่นนี่ดอกนะครับ พอลี่ ไอ้ตัวนี้ฝันใหม่ ฝันแปลกของเขาจะสิมาลงให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ ตอนนี้เขาเอาชุดหลักเพิ่นไปก่อนนะครับ แม่ตุ้ยก็รอจักหน่อย ให้เพิ่นฝันเห็นเฮียนคน เพิ่นก็จะสิลงให้นะครับ เอาสำหรับพอลี่ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ตุ้ยล่ะนะครับ ฝากกดติดตามช่องแม่ตุ้ยนะครับ ช่องน้องใหม่เพิ่น
น้องใหม่
เออ มาเฮ็ดหวยนำนะครับ เพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ เพิ่นว่า พอลี่ก็ลงอยู่ซุมื้อแล้วกันห้วย ถ่ายสามีลงก็สิได้รายได้ พาได้ตื้มกันเพิ่นว่า ครับ
บ่แม่นสามี เขาเอิ้นผัว
ผัวว่า เอาซะละพี่น้องครับผม
ไปเรื่อยๆ
เพิ่นว่า ง่วยมันก็บ่เป็นตาย้านไปตัว หาเฮ็ดเล่นนำกันนะ เพิ่นว่า หามีโชค หามีชัย
เออ ไปเรื่อยๆ
หาได้ใช้นำเพิ่นว่า ถ้าเกิดโชคดีมีชัย
ก็ได้ค่าน้ำค่าไฟ
นะ ค่าน้ำค่าไฟเนาะนะครับ ก็
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
ฝากช่องแม่ตุ้ยไปรายวัน
รวยรายวัน
นะครับ เอาซะละพี่น้อง ไปโชคกันมาสุขสวัสดีครับ
จ้า